ทำนายความฝันเลขนำโชค ฝันเห็นตัวเองเล่นเครื่องดนตรี ฝันเห็นตัวเองเล่นเครื่องดนตรี แปลว่าท่านจะมีโชคลาภและการงานก้าวหน้า ฝันเห็นตัวเองเล่นเครื่องดนตรี แปลว่าหน้าที่การงานของท่านจะเจริญก้าวหน้า จะมีชัยชนะ ท่านจะมีชัยชนะเหนือศัตรู ฝันว่าตัวเองเล่นเครื่องดนตรีเนี่ย แปลว่าความที่ว่าท่านเนี่ยเป็นคนเด่นคนดังอ่ะ ความที่ว่าตัวท่านเนี่ยเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนเด่นคนดังอ่ะ สิ่งเนี้ยมันทำให้คนเนี่ยเกิดความอิจฉาริษยาในตัวท่านอย่างมาก การที่ท่านเป็นคนมีชื่อเสียง เป็นคนเด่นคนดัง ทำให้มีคนอิจฉาริษยาจำนวนมาก และสิ่งเนี้ยมันก็เลยทำให้ท่านเนี่ยหม่นหมอง มีคนอิจฉาริษยาเพราะว่าท่านน่ะดีเด่นเกินหน้าเกินตาเขา เลขนำโชคนะคะ คือ หก สาม หก สี่ หก สาม สี่ ฝันว่าตัวเองเล่นเครื่องดนตรีเนี่ยจะมีคนอายุมากกว่ามาตกหลุมรักท่าน จะมีคนอายุมากกว่ามาตกหลุมรักท่าน เป็นช่วงที่ว่าท่านมีเสน่ห์ อาจจะได้แฟนเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรืออาจจะเป็นผู้หญิงที่แก่กว่า หรือผู้ชายที่แก่กว่า อาจจะได้แฟนเป็นพ่อม่ายแม่ม่าย หรือผู้ชายที่แก่กว่า แต่ว่าไม่เคยแต่งงานมาก่อน หรือผู้หญิงที่แก่กว่า แต่ไม่เคยแต่งงานมาก่อนก็ได้ ท่านใดอยากจะดูดวงเป็นการส่วนตัวที่เป็นดวงของตัวเองจริงๆ กรุณาแอดไลน์มาค่ะ ขอบคุณค่ะ